ตกบ่พี่นัททางพุ้นตกบ่ฝนตกบ่ อ๋อตกคือกัน ตกแฮงบ่ สาวเมืองสิงห์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่นัทขอบคุณนะคะสาวเมืองสิงห์เข้ามาทักทายกันขอบคุณนะคะ ผู้ใดมีเวียกมีงานหยังก็ตามสบายเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะมาทักทายกัน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะ ลิ่นลิ่นครับว่าซั่น พี่นัทว่าลิ่นลิ่นอ๋อฝนตกลิ่นลิ่น ทั้งที่พ่อปอแปะปอแปะอยู่ตอนนี้แต่ว่าหมดคืนตกหมดคืน ตกเรื่อยๆหมดคืน สวัสดีครับสาวเมืองสิงห์จากพี่นัทสกล พี่ตู่สิทธิ์พี่สวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะสาวสกลก็สาวเมืองสวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์ก็สวัสดีค่ะป้าตูพี่นัทก็สวัสดีครับคุณป้าตู ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุก love นะคะทุกสติกเกอร์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่นัทกับสาวเมืองสิงห์น้องยังไม่ใส่เสื้อให้เด้อ ให้อยู่ด้วยสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ให้ เพราะเดี๋ยวถ้าใส่ให้แล้วเดี๋ยวจะเด้งออกไปเดี๋ยวจะเข้ามายาก วันนี้จะมีเมนูหลังนึ่งข้าวเสร็จนะคะ ใครที่ยังไม่มีธุระก็รอดูนะคะว่าจะทำเมนูอะไรหลังนึ่งข้าวเสร็จ เมื่อวานนี้ทำขนมปังนะคะเมื่อวานนี้ทำขนมปัง แต่วันนี้รอดูนะว่าจะทำอะไร รอดูนะคะว่าจะทำอะไรให้กิน บ้านเฮาเอิ้นว่ากลับข้าวเนาะพี่น้องนะ กลับข้าวอีกด้านหนึ่ง เพราะว่ากลับหน้าข้าวเนาะ กลับหน้าข้าวอีกรอบหนึ่งก็ค่อยส่ายข้าว ผู้ใดฮู้จักส่ายข้าวบ่ เมื่อกี้นี้อ้ายธีรพงษ์มันไปส่ายข้าวแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> น้องยังบ่พอส่าย <laughs> อ้ายธีรพงษ์มันไปส่ายข้าว น้องยังบ่พอส่ายข้าว เสื้อไปซื้อมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเสื้อ ไอ้เสื้อน่ะซื้อไว้แล้ว แต่ว่ายังบ่เปลี่ยนให้ เดี๋ยวสิใส่เปลี่ยนให้แป๊บหนึ่ง อ้าว พี่นัทสกลมาอีกบ้านหนึ่ง ขอบคุณนะคะ พี่นัทสกล ขอบคุณค่ะ มาพร้อมกับหัวใจกอดๆ หัวใจบวกๆ มานะคะ ขอบคุณนะคะ บ้านนั้นมาใหม่เด้อพี่นัท เดี๋ยวจะใส่เสื้อหล่อๆ ให้ สาวเมืองสิงห์ยังอยู่ไหมเนาะ จะใส่เสื้อสวยๆ ให้ จะใส่เสื้อสวยๆ ให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ดอกกุหลาบ เนี่ย ดอกกุหลาบสีม่วงอมชมพูเนี่ยสวยมาก ระหว่างรอข้าวสุกเราจะตีไข่รอนะคะ ให้ทุกคนเดาว่าสะใภ้น่านจะทำกับข้าวอะไร หลังจากนึ่งข้าวเสร็จ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เอ้ย ไม่ใส่ ไม่ใส่ เพราะว่าเราจะมีการยัดไส้ นี่คือเมนูหลังนึ่งข้าวนะคะ ให้ดู ให้เดาก่อนว่ามันคืออะไร แต่ตีไข่รอนะ